เอ่อแขกรู้สึกว่ากลยุทธ์ของการสร้างคะแนนนิยมของพรรคประชาชนน่ะ
อืม
เขา เขาเคยชินกับการสร้างตัวตนแล้วก็สร้างคะแนนนิยม แล้วสร้าง branding ของเขามาบนวิธีการที่แขกอยากจะเรียกว่า เอ่อ การสร้าง การสร้างคู่ขัดแย้ง
อืม
อ่ะ ค่อยๆฟังแขกไปนะคะ การสร้างคู่ขัดแย้งเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไร ตอนที่เราสู้กับ เอ่อ ระบอบประยุทธ์อ่ะ มันง่าย เพราะความคู่ขัดแย้งของเราชัดเจน คู่ขัดแย้งของเราก็คือประยุทธ์รีจีม ประยุทธ์แอนด์โค จำได้ไหมคะ ตอนม็อบหก
อืม
หกสาม หกสี่ เรามีคำว่าประยุทธ์แอนด์โค แล้วก็
สามปอ
ระบอบประยุทธ์สามปอ ตอนนั้นน่ะคู่ขัดแย้งมันชัด แล้ว เอ่อ ฝั่งประชาธิปไตยมันก็คือสีแดงกับสีส้ม อ่ะ อยู่ในฝั่งประชาธิปไตยและสีแดงกับสีส้มเนี่ยก็สนับสนุนม็อบเพื่อไล่ประยุทธ์
อืม
เพื่อ
อืม
ลบล้างผลพวงของการรัฐประหาร ทีเนี้ย
อืม
พอเราไล่ประยุทธ์สำเร็จอะ มันขยับมาอีกเฟสหนึ่งอะค่ะ พี่เก๋ มันขยับมาอีกเฟสหนึ่งตรงที่ทั้งพรรคอนา
อืม
ทั้งพรรคแดงกับพรรคส้มอะ กลายมาเป็นคู่แข่งกันในสนามการเลือกตั้ง
อืม
เมื่อมาเป็นคู่แข่งกันในสนามการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
มันมีคำว่าตกปลาในบ่อเพื่อน เพราะว่าคน คนไทยผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งมัน มันไม่ได้เพิ่มขึ้นนี่พี่เก๋
อืม
สมมุติว่ามันมี สามสิบหก ล้านคน มันก็มี สามสิบหก ล้านคนเท่าเดิมอะ แต่เมื่อก่อนมันมีพรรคสีแดงพรรคเดียวใช่ไหม แต่ตอนนี้มันมีพรรคสีส้มอะ
อืม
มา มาแย่งตลาด แต่เผอิญว่าวิธีคิดอะมันไม่เหมือนกัน พรรคสีแดงอะคิดว่าเราอะจะเป็นพันธมิตรผนึกกันกำลังกันกับพรรคส้ม พรรคแดงเนี่ยอยู่กับประชาธิปไตยน้ำหมาก
ใช่
แล้วพรรคส้มอะไปอยู่กับคนรุ่นใหม่
อืม
แต่
อืม
แต่ปรากฏว่าเขาอะพยายามหาจุดขายของเขาที่แตกต่างจากพรรคสีแดง เขาก็เลยไปหยิบเรื่อง ไอ ซี ซี มาไง นี่แขกจะลองไล่ประวัติศาสตร์ให้ฟังนะ เขาก็เลยไปหยิบเรื่อง ไอ ซี ซี มาว่าเห็นไหม เพราะว่าพรรคสีแดงเนี่ยไม่ยอมเซ็น ไอ ซี ซีไม่ยอมเอาผิดกับคนฆ่าประชาชน
ไม่กล้า
อ่า พรรคสีแดงเป็นพรรคที่ทำนิรโทษกรรมเหมาเข่ง พรรคสีแดงมีแดงไอ้เนี่ยแดงเรารักพระบรมอะ จำได้ปะ
อืมอืมอืมสู้ไปกลับไปไงครับพรรคสีแดงด่า
แล้ว แล้วก็พรรคสีแดงเป็นพรรคสู้ไปกราบไป เขาอะก็เลยมาแปะป้ายพรรคสีแดงว่าเป็นพรรคสู้ไปกราบไป
อืม
แล้วพรรคเขาอะมี branding ว่าเป็นพรรคที่กระดูกสันหลังเหยียดตรง
หลังตรง
แล้ว
อืม
ในตลอดเวลาการหาเสียงอ่ะเขาก็เลยชูเรื่องจะแก้หนึ่งหนึ่งสองเขาก็เลยชูเรื่อง เอิ่ม การปฏิรูปกองทัพเขาชูเรื่องการกระจายอำนาจพร้อมกับนโยบายหัวก้าวหน้าหลายๆอย่างนะคะเขามีปีกแรงงานอยู่ในพรรคมีปีกของชนกลุ่มน้อยที่จะทำเรื่องชาติพันธุ์เขามีสสที่แต่งใส่ชุดชาวเขาเป็นปากากยออะไรอยู่ในพรรคคุณผู้ชมจำได้ปะแล้วเขาก็มีสส
อืมอืม อืม
ปีกที่เป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นพวก
อืมรอมฎอนปันจอ
ต่อสู้ เอ่อรอมดอนปันจออะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์เขาเป็นแบบนั้นเพื่อที่จะได้ให้เห็นภาพว่าเขาอะ radical ส่วนพรรคเพื่อไทยอะเป็นพรรคที่ ปากท้องไม่มีอุดมการณ์ทางการเมืองไม่เอาอุดมการณ์ทางการเมืองมาขับเคลื่อนอีกต่อไปแล้วแม้กระทั่งเขาชอบหยิบโค้ดของคุณทักษิณที่พูดว่าเออถ้าผมได้กลับมาเมืองไทยอ่ะผมจะพาพี่น้องนำทัพพี่น้องประชาชนออกไปสู้อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยหลอกลวงคนเสื้อแดงเอ่อพรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยหลอกคนเสื้อแดงไปตาย
อืม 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 อืม
ณวันนั้นเขาใช้วาทกรรมนี้ discredit พรรคเพื่อไทยนะคุณผู้ชมแล้วจนที่สุดอ่ะเขาก็สั่งสม popularity จาก branding ของความ radical มาเรื่อยๆ
อืม
จนจนมาเรื่อง อ่าเด็ก อ่าเด็กไปร่วม movement กับเขา ตั้งแต่อานนท์นำพามาจนถึงแบมตะวันบุ้ง พี่เก๋นึกออกปะคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะจากการไปร่วมเคลื่อนไหวกับพรรคส้มเนี่ยเยอะมาก
นึกออกนึกออก
จนนำมาสู่อีก movement หนึ่งก็คือ movement ยืนหยุดขังจำได้ไหม
อืม
movement ยืนหยุดขังก็จะมีเจี๊ยบอมรัตน์มีธงชัยวินิจกูลมีอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไป endorse ให้ เด็กอดข้าวในคุก
อืม
แล้ว
จำได้
แล้วแขกอ่ะก็ไปบอกให้เด็กเลิกอดข้าวแขกก็โดนด่าถูกไหมถูกธงชัยเอาไปด่า แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย branding ของเขาอ่ะก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆเลยนะพี่เก๋ แล้วพร้อมกันนั้นมันก็กดพรรคเพื่อพรรคเพื่อไทยอ่ะให้ดูเป็นพรรคแบบ
อืม
พรรค conservative พรรคแบบพร้อมจะทำดีล กับ
อืม
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมพรรคที่พร้อมจะทำดีลแล้วก็ทรยศต่อ
อืม
voter ของตัวเอง
ครับ
เขาค่อยๆ frame เรื่องนี้มาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ และมันก็มา peak ตรงการเลือกช่วงท้ายๆโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งที่เขามาบี้บี้ว่า มีเราไม่มีลุงจะจับมือหรือไม่จับมือ แล้วเราอ่ะก็ไปโดน gaslight จากเขาจนหมอชลน่านน่ะไปเผลอพูดว่าถ้าเราอ่ะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคลุงอ่ะหมอชลน่านจะยอมลาออกเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหลังเลือกตั้งอ่ะ
อืม
เราไม่ทบทวนเรื่องพิธาเนาะหลังเลือกตั้งอ่ะมันนำมาสู่การที่พรรคเพื่อไทยอ่ะไปจับมือกับพรรคอื่นๆที่เหลือเพื่อจัดตั้งรัฐบาลมันจึงนำมาสู่ม็อบควยม็อบหีอะไรที่พี่หนูหลิงไปไปไง
ครับ
พี่หนูหลิงไม่ต้องนะเพราะพวกคุณทำเสื้อหีควยขาย
ไปเหยียบ ไป แล้วก็ไปเหยียบรูปหมอชลน่านจำได้ไหมครับรวมไปถึงไปเทเลือด
แล้วก็เอารูปหมอชลน่านมาวางบนถนนแล้วเหยียบ
ไปเทเลือดหน้า
พรรคเพื่อไทยไปไปแบบคุกคามรปภที่พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย เออ
แล้วนำโดยบุ้ง นะคะนำโดยบุ้งแล้วก็เป็นที่มาของป้ายหน้าเกาหลีหีแอฟริกา
อืม <coughs>
แล้ววันนั้นคุณก็สร้างวาทกรรมมาอันหนึ่งชื่อว่าดีลปีศาจ ทั้งทั้งที่เราอ่ะพูดว่า เออคุณจะพูดว่าเราตบัดสัตว์ whatever นะ แต่สิ่งที่เราทำอ่ะคือหนึ่งเราจะไม่เอาเสียงของ voter เรา สิบจุดเก้า ล้านเสียงไปทิ้งน้ำ ถ้าเรามีโอกาสจะตั้งรัฐบาลและเป็นรัฐมนตรีทำไมเราจะไม่เอา
อืม
เราไม่ได้แคร์เรื่องตบัดสัตว์หรือไม่ตบัดสัตว์แต่เราแคร์ว่า เราตั้งรัฐบาลตามระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาหรือเปล่า เราใส่ใจกับเสียงของ
อืม
voter เรามากพอที่เราอ่ะ จะไม่ รักห่วงหล่อซะจนเอาคะแนน voter เราไปทิ้งน้ำเพื่อไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วพอเราข้ามขั้วจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ พวกคุณน่ะก็เดินหน้าศาสตร์วาทกรรมตบัดสัตว์ตบัดสัตว์แล้วก็บอกว่า เป็นดีลกับปีศาจทำทุกอย่างเพื่อเอาทักษิณกลับบ้านทำทุกอย่างเพื่อเอาพ่อกลับบ้าน และหลังจากนั้นคุณก็เดินหน้าพูดเรื่องชั้นสิบสี่เพื่อเอาคุณทักษิณเข้าคุกจริง
อืม
ๆ คุณเดินหน้าเข้าคุกจริงๆ และคุณก็ได้ความยิ่งใหญ่อลังการสังคมก็เชิดชูคุณอีพวกคุณคุณพวกคุณก็กลายเป็นฮีโร่แล้วก็สื่อมวลชนอะไรที่มันต้องการล้างภาพกปปสของพวกมัน
อืม
สื่อมวลชนและอินฟลูและเซเลบริตี้ทุกคนที่ ไปแห่แหนเชียร์พรรคส้มล้วนแล้วแต่เคยเป่านกหวีดคนพวกนั้นน่ะต้องการล้างคราบสลิ่มของตัวเองด้วยการใส่เสื้อสีส้มด้วยการไปอวยธนาธรอวยพนิกาอวยการแก้หนึ่งหนึ่งสองอวยการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอวยการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเพียงเพราะทุกคนต้องการให้โลกลืมว่าครั้งหนึ่งกูเคยไป Big Cleaning มาแล้ว ทุกคนต้องการให้โลกลืมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยกูเป็นกปปส ทุกคนก็เลยจะต้อง be Catholic be be being a Catholic more than Pope อ่ะคุณผู้ชมนึกออกปะ
อืม
เป็นแคทอลิกซะยิ่งกว่าโป๊ปอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอีสลิ่มที่เชียร์ส้มทุกวันนี้คุณผู้ชมมันคือคนที่เป็นเป็นแคทอลิกมากกว่าโป๊ป
อืม
พูดเรื่องประชาธิปไตยมากกว่าคนที่อยู่กับระบอบประชาธิปไตยทุกวัน คือพอ you practice ว่า I am a Catholic more than Pope เนี่ยนะพวกคุณก็เอาปวินมาเอาอีช่อมาเอาคนนั้นคนนี้พูดเรื่องโครงสร้าง ช้างที่อยู่ในห้องเฮียหาอะไรก็ไม่รู้ทั้งทั้งที่อีเฮียสองปีที่แล้วมึงเป่านกหวีดไล่ยิ่งลักษณ์อยู่เลยอีเฮียมึงยังพูดเรื่องหียิ่งลักษณ์กะหรี่ยิ่งลักษณ์อะไรบนเวทีกปปสอยู่เลยแล้ววันนี้พวกมึงก็มานั่งเป็นคนหัวก้าวหน้าใส่เสื้อสีส้ม
อืม
พวกมึงอ่ะคือ Catholic more than Pope พี่เก๋นึกออกไหมและและหลังจากนั้นพวกมึงก็ประสบทุกพิฆภัยเรื่องอะไรคะพวกมึงก็โดนตัดสิทธิ์พวกมึงโดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ถอนนโยบายหนึ่งหนึ่งสองออกพวกมึงก็ไม่ได้เบี้ยได้ข้าวไม่ได้น้ำเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองแทะกระดูกอยู่เป็นฝ่ายค้านมาสองปีพอมึงนั่งแทะกระดูกเป็นฝ่ายค้านมึงก็รู้สึกว่าอีเหี้ยถ้ากูเป็นฝ่ายค้านต่อไปเรื่อยๆเมื่อไหร่กูจะชนะเลือกตั้งวะพวกแล้วณวันนั้นน่ะก็เลยมาสลับเปลี่ยนจุดยืนกันใหญ่เลยไงพี่เก๋เราไม่มีหนึ่งหนึ่งสองเราไม่มีปฏิรูปกองทัพเราไม่เคยพูดว่าร้ายทหารเรารักทหารเราเรานี่แหละเป็นคนอ่า
ความชั่วร้ายที่จำเป็น
endorse ที่ซื้อกริปเพน
จำได้ อืม เดือนที่แล้วเนี่ยเนี่ย
พี่เก๋นึกออกปะ คือแล้วอยู่ๆก็สวิตช์ตัวเองมาว่าไม่มีนโยบายอะไรที่ radical อีกต่อไปแล้วพอพอตัวเองไม่เหลือนโยบายอะไรที่ radical นโยบายนั้นก็ลบนโยบายนี้ก็ลบนโยบายลบลบอ้าวแล้วจุดขายของกูอะไรมีเราไม่มีเทาจุดขายคือกูจะปราบคอร์รัปชันปราบคอร์รัปชันแม่งถือไฮเตอร์ไปล่าทุกที่พี่เก๋มันเอาไฮเตอร์ไปล่าตั้งแต่อีส่วยรถบรรทุกลูกตัวทีส่วยรถบรรทุกลูกตัวทีแล้วมึงก็ลืมแล้วมึงก็ไปพระรามสองแล้วมึงก็ลืมแล้วมึงก็ไปเรื่องตึกสตงแล้วมึงก็ลืมพวกมึงเนี่ยเป็นพวกจับจดทำแล้วก็ทิ้งทำแล้วก็ทิ้งทำแล้วก็ทิ้งถ้ามันทำงานกลุ่มแล้วเป็นคนทำงานกลุ่มกับพวกเรานะก็คือเป็นพวกชอบเปิดหน้างานใหม่แล้วไม่เคยปิดงานได้เลยแล้วปล่อยให้เพื่อนเนี่ยไปตามล้างตามเช็ดตามล้างตามเช็ดพี่เก๋มันเปิดประเด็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 นสร้างกระแสแล้วมันไม่เคยมาตามเก็บแล้วมันไม่เคยจำได้ว่ามันเปิดมากี่เรื่องทุกวันนี้มีใครพูดเรื่องสติกเกอร์ส่วยรูปตัวทีตามวิโรจน์ลักขณาอดิศรอีกปะ
ไม่มีเทา <laughs> จำได้ ใช่ ตามหลังตามเช็ด อืม อ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
แล้วพี่เก๋แล้วพอมันไปเปิดเรื่องเทาไปเปิดเรื่องอีเบนสมิธหาเหวเลยก็ไม่รู้สรุปแล้วตอนนี้เรื่องอีเบนสมิธเงียบเงียบ
อืม
เงียบเหมือนทากเข้ารูหีวอกเลยอ่ะเงียบเหมือนทากเข้าจิ๋มจิ๋มลิงเลยนะคุณผู้ชมไม่มีละไม่พูดละลืมแล้วก็อ่ะกูไปเปิดกูไปเปิดงานใหม่อีกนะมึงไปเปิดหน้างานใหม่ไปเปิด
อ่ะ อืม
The Professional เปิดเอ่อมุนินพงษาปานเพียงพนอพี่สารนู้นนั่นนี่
เงียบ
ปรากฏว่าเงียบเงียบเพียงพนอโอละเหโอละเหยส่งการบ้านกันทาง Facebook เลิศมากเลิศมาก
เงียบ <chuckles> ส่งกันบ้าน
May the force be with you เงียบหายเข้าป่าช้าไปอีกละก็เลยต้องมาเปิดหน้างานใหม่คุณผู้ชมจากนโยบายเปลี่ยนโครงสร้างสู่ไล่จับเรื่องประกันสังคมคุณผู้ชมคะเรื่องโรงอาหารสิบเอ็ดล้านอีดอกส้วมที่ Voice ที วี ยังใช้งบมากกว่าสิบเอ็ดล้านทำเลยอะ คุณผู้ชมงบทำส้วมใน Ambience Hall นั่นน่ะ
อืมอืม
เกิน สิบเอ็ด ล้าน คือ คือที่บอกว่างบทำโรงอาหารประกันสังคมมันแพงมากมัน
อืม
สิบเอ็ด ล้านเนี่ย คือ คือรู้หรือเปล่าว่าเงิน สิบเอ็ด ล้านทุกวันนี้ซื้อสร้างบ้านได้กี่ห้อง
ทำแสนสิริได้
หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำป่ะ
<laughs>
หนึ่งห้องนอน
อืม
หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว นะ รวมค่าที่ดินเนี่ย
อืม
คือไม่ ไม่มี คือกะ กะจะสร้างกระแสอย่างเดียว แต่แขกไม่ได้เข้าข้างประกันสังคมนะ คุณผู้ชม คือแขกกำลังจะบอกว่า เรื่องประกันสังคมมันก็เหมือนเรื่องกยศ เหมือนเรื่องสปสช
ครับ
Every five years, every ten years, you got to be revised.
อืม อุ้ย
You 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 got to have an audit. คือมันต้องมีการ audit มันต้องมีการ revisit องค์กร มันต้องมีการ revise การบริหารจัดการ มันต้องมีการอัปเดต และทั้งหมดเนี่ยค่ะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดมาจะสิบปีแล้วนะคะว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะต้องการทำให้ระบบเอ่อ universal basic health care ของเรามัน universal มัน universal จริงๆ นั่นก็คือระบบสวัสดิการการรักษาพยาบาลทั้งของข้าราชการทั้งของประกันสังคมกับทั้งของประชาชนเนี่ยควรจะมารวมอยู่ในกองเดียวกัน บริหารภายใต้มาตรฐานเดียวกัน พูดพรรคเพื่อไทยพูดมานานมากแล้ว ส่วนเรื่องการบริหารเงินกองทุนประกันสังคมอ่ะมันเป็นเรื่องเชิงเทคนิคที่ revisit ได้ไม่ยาก revise กันก็ไม่ยาก ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วไม่ได้นำมาสู่ความล่มสลายของบ้านเมืองใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเรื่องประกันสังคมมันจะเป็นเรื่องการล่มสลาย นั่นแปลว่าผู้ประกันตนทุกคนทุกวันนี้ถูกปฏิเสธการรักษาพยาบาลทุกแห่งหน แล้วถ้าแขกถามว่ามันเกิดขึ้นแล้วเหรอ ทุกวันนี้ทำฟันเก้าร้อยบาท ไอ้ขูดหินปูนประกันสังคมมันก็ยังทำได้อยู่ปะ เพียงแต่เรารู้สึกว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้ เพียงแต่เรามีความรู้สึกว่าการประมูลทำแอปพลิเคชันประกันสังคมมันไม่ควรแพงกว่านี้ เรารู้สึกว่าบอร์ดประกันสังคมไม่ควรบิน first class ไปดูงาน เพียงแต่เรารู้สึกว่า เออ มันดูมีการใช้เงินอะไรแบบนอนบนกองเงินกองทองกันบนเงินประกันตนของแรงงานมากเกินไปหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะคะว่าประกันสังคมเขาก็บริหารมาจะยี่สิบปี เราก็ยังไม่เคยมีปัญหาว่าผู้ประกันตนถูกปฏิเสธการรักษาถูกไหมพี่เก๋
ใช่แต่ว่าแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีการค่อยๆ revisit ไป
Revise คือแขกบอกว่าการ revise และการ
ใช่
revisit เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาและการต้องถูก audit every once in a while เป็นเรื่องปกติ แล้วไม่ใช่เรื่องพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินค่ะคุณผู้ชม
อืม
คนที่เรียกร้องให้มีการ
ครับซึ่ง
audit ประกันสังคมเนี่ย แขกว่ามัน มันไม่ถึงกับจะเป็นวีรสตรีอะพี่เก๋ มันไม่ได้ไป challenge อะไรที่เป็น elephant in the room ไม่ได้พูดในสิ่งที่เป็นตาบูของสังคม พรบสมรสเท่าเทียมเนี่ย controversial มากกว่า revise ประกันสังคม พรบชาติพันธุ์ที่พรรคเพื่อไทยทำสำเร็จเนี่ย controversial กว่า revise ประกันสังคม
ใช่ เพราะว่าประกันสังคมเนี่ยถ้าเกิดเรามองจริงๆเนี่ยมันแค่คุณไปเอากฎหมายมา
เหมือนกันเต็มเลย
คุณ revise กฎหมาย คุณอาจจะแยกการบริหารเงินก็ได้
เออ
ตั้งทำให้ชัดเจนมากขึ้นเหมือนกบขก็ได้แล้วก็การส่วนนี้ไปไปรักษาพยาบาล คือตอนนี้มันพยายามที่จะจับนู่นจับนี่ทำให้คนงงไปกันหมด ทั้งๆที่
สร้าง sentiment
สร้าง sentiment
สร้าง sentiment ล้วนๆ
โดยที่ไม่ได้
สิ่งนี้นะพี่เก๋ มันคืออะไรรู้ป่ะ เอ่อ วันลีลูกกตัญญูบวก เอ่อฝันที่เป็นจริงของไตรภพบวกคนค้นคน
ฝันที่เป็นจริง ไตรภพ ใช่ คือมันมันไม่ได้แล้วที่สำคัญคือคุณไม่ได้เสนอวิธีการแก้ปัญหาเลย คุณเอาแต่เรื่องนั้นบิน first class บ้างล่ะ เสื้อสูทบ้างล่ะ เออ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวบางคนไปรักษาแล้วก็ใช้การไม่ได้ คุณอาจจะเรียกเล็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 กมา แต่คุณไม่คิดถึงว่า เออ เราจะทำยังไงดีที่ทำให้ผลตอบแทนของประกันสังคมมันยั่งยืน เราจะจะมีวิธีการแยกเรื่องของงบประมาณยังไง
อืม เอามืออาชีพมาบริหารกองทุนไหม แบบกบขไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งผมพบว่าคนที่เชียร์ส้มบางคนที่ก็เป็นนักลงทุน แล้วก็เป็นแบบว่าผู้จัดการกองทุน เขาก็งงกับสิ่งที่รักชนกมาพูดว่า มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนแขกที่เป็น
ว่า
เอช อาร์ ทุกคนงงหมดพี่เก๋ เพื่อนทุกคนที่เป็น
อืม
เอช อาร์
อืม
เขา เขาไม่ซื้อสิ่งที่รัชนกพูดเลย
ใช่ คนที่เป็น fund manager ที่เขาบริหารเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ซื้อสิ่งที่รัชนกพูดถึง คือคุณเอา
แต่เราไม่ได้เข้าข้างการเอารัดเอาเปรียบหรือการมา
เอาผล
อ่าหากินบนเงินของผู้ประกันตน
การไม่โปร่งใสของกองทุน
เราไม่เข้าข้างอยู่แล้ว
ไม่ได้เข้าข้าม เราก็เรียกร้องให้มีความโปร่งใส
ในฐานะลูกจ้างที่เราจ่ายเงินสมทบผู้ประกันตนทุกเดือน
อืม อืม
ถามเรานี่ จ่ายเดือนละเท่าไหร่สมทบผู้ประกันตนให้พนักงานบริษัทถูกป่ะ
ถูก ถูก เพราะฉะนั้นอย่าคือคนที่ตามเนี่ยก็ต้องก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสิ่งที่เขาเอามาเนี่ยเขาเอาแค่กับแค่เอาเขาแค่แบบเปลือกมาพูด โดยที่ไม่ได้พูดถึงโครงสร้างของมันเลย คุณคุณเป็นพรรคที่ต้องการปรับโครงสร้าง แต่คุณไม่พูดถึงโครงสร้างที่แท้จริงของประกันสังคมเลยว่าเงินที่เข้าไปไงคุณเอาแค่ตัวเลขว่าฉันจ่ายเท่านี้รัฐจ่ายเท่านี้ แล้วทำไมได้ได้ benefit แบบนี้ เดี๋ยวอายุห้าสิบห้าหกสิบจะได้เงินคืนหรือเปล่า คิดกันแค่นี้อ่ะแต่คุณไม่คิดถึง benefit คิดถึงการบริหารจัดการกองทุน เรื่องของความโปร่งใสเรื่องหนึ่ง เรื่องของผลตอบแทนเรื่องหนึ่ง เรื่องของสิทธิผู้ประกันตนเรื่องหนึ่ง แยกออกมาเป็นเป็นเป็นก้อนๆ แล้วเข้าเข้าไปแก้ทีละอัน
แล้ว แล้วคำถามก็คือ อ่า ทำไมก่อนหน้านี้ไม่มีใครพูดล่ะ ต้องรอให้เป็น อ่า ชัย รัชนกผู้กล้าหาญออกมาพูด ก็ it's not such a big deal ไง มันพูดได้ในเชิง ในเชิง audit มันพูดได้ในเชิง revisit องค์กร มันพูดได้ในเชิงการปรับโครงสร้างองค์กร มันมันไม่ใช่เรื่องพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินไงคะ
อืม
คนเขาก็เลยไม่ได้คิดว่ามันต้องใช้ความกล้าหาญไง
อืม อืม ซึ่งถ้าคุณคิดจะปก
คือเอาอย่างงี้เมื่อเทียบกับความกล้าหาญความ radical ของพวกคุณในเสมอ ในสมัยก่อนน่ะ คุณพูดเรื่องอะไร นิติราษฎร์พูดเรื่องอะไร คุณไปดู
อืม
คุณไปดูว่าสมัยก่อนน่ะมันพูดสิ่งที่มันเป็นตาบูจริง ๆ
อืม
คนที่พูดเรื่องตาบูจริง ๆ อะ เขาถึงจะเรียกว่าคนกล้า พูดแล้วต้องลี้ภัย เออ อันเนี้ย ถ้าเป็นคุณปวินน่ะที่ต้องลี้ภัยไปออสเตรเลีย เออ อันเนี้ยยกย่องเขาเป็นวีรบุรุษอะ ใช่ ถูก
อืม อืม
ถูกไหม เขาไปแตะไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปแตะไอ้มาเฟียในวงการตำรวจ
ตำรวจแหละเออ ใช่
คนถูกอุ้ม ถูกฆ่า เพราะพูดความจริง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แขกว่าใหม่เนี่ย ใหม่ไอน้ำที่ไปลงเลือกตั้งบุรีรัมย์เนี่ย ยังจะมีเป็นฮีโร่มากกว่าเลยอะพี่เก๋
อืม
เพราะอันเนี้ย คาบเส้นอันตรายจริง ๆ คาบเส้นอันตรายจริง
อืม
ๆ แล้วอยากให้เขาชนะนะ
อืม
แขกไม่อยากเห็นเขาเป็นอะไรไป
อืม
นึกออกเปล่า?
อืม
คือคือเวลาที่คุณพูดว่าคนคนนี้จะเป็นฮีโร่หรือวีรบุรุษอะ
แล้ว
เพราะคุณไป อ่า แบบบิลลี่อะพี่เก๋ บิลลี่ที่ ที่อะไรนะ
ชาติพันธุ์อะแก่งกระจาน
ที่แก่งกระจานน่ะ
อืม
อะไรอย่างงี้สิ มันถึงจะเรียกว่าเป็น
อืม
โอ้โฮ คุณแตะเรื่องที่แบบคนไม่กล้าพูด
อืม
แต่ไอ้เรื่องประกันสังคมมัน
แล้วถ้าเกิดคุณ
What! หมอมิ้งพูดมา สิบ ปีแล้ว
เออ แล้วถ้าเกิดคุณจะทำจริงๆนะ ในคุณเน่ะเป็นสส สสคือนิติบัญญัติ คุณเข้าสภามาตั้งแต่ปี หกสอง หกหก แล้วเนี่ย ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นปัญหาจริง คุณควรจะเสนอเรื่อง คุณควรจะเสนอพรบแก้ไขประกันสังคมเลยนะครับ คุณมีหน้าที่ในการที่จะออกกฎหมายอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณเสนอพรบนี้ในสภา ก็ต้องมีคนเห็นด้วยอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายค้านเสนอพรบไม่ได้ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ และถ้าคุณจะทำเรื่องนี้จริง คุณแตะเรื่องสกายนายมาแล้ว วันที่คุณเซ็น เอ็ม โอ เอ อ่ะ คุณบอกอนุทินว่าเดี๋ยวขอไอซ์ไปนั่งกระทรวงแรงงาน จะได้ไปสางเรื่องทั้งสกายนายเรื่องประกันสังคมต่อ คุณก็ไม่ทำ เออ คุณแค่มาหยิบเรื่องอย่างเงี้ย เรื่องทุจริตนิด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 หน่อย ผลตอบแทนอันนั้นกับโรงอาหารอันนี้ <coughs> ครับ พอ พอละดูสิ ของขึ้น
ก็งงจริง ๆ พี่เก๋ คือถ้าเขาไปแตะเรื่องที่มัน โอ้โฮ พูดแล้วแบบโดนจับเข้าคุกวันนี้พรุ่งนี้ ไข่จะไม่ว่าเลยว่า เออ อันนี้ใช้ความกล้าหาญจริง มันกล้าหาญตรงไหนวะ
อืม เขาก็คงคิดว่ามันจะมีผู้ประกันตน ยี่สิบ กว่าล้านคนมาเลือกเขาไง
เอาแล้วบอร์ดประกันสังคมมันไม่ใช่ส้มทั้งชุดเหรอ
เปล่าเปล่าเขามีปัญหามันเป็นมันมีหลายกลุ่มไงมีส้มมีบอร์ดก้าวหน้ามีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ก็พยายามจะบอกว่าเออเขาถูกสกัดนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
เวลาทำงานแล้วไม่สำเร็จจะมาโทษว่าถูกสกัดมันไม่แฟร์เปล่าวะ
อืม
ก็เวลาเข้าไปทำงานน่ะ ใครเขาใช้ให้ไปทำงานง่ายพี่เก๋ <chuckles> คือถ้างานนี้อะเป็นงานที่ไม่มีอุปสรรคอะ มันก็ไม่ต้องเป็นคุณเข้าไปทำไง
อืม
เอาอีแก้วอีคำที่ไหนเข้าไปทำก็ได้ ถ้ามัน ถ้าเข้าไปทำงานแล้วมันไม่มี ไม่มีใครขัดขวางอะ มันก็แปลว่าถ้า ถ้างานไหนสามารถทำได้โดยราบรื่นไม่มีอุปสรรค ไม่มีคนคอยขัดขวางขัดแข้งขัดขา เอาก็มันก็ไม่ต้องเป็นมึงทำก็ได้นะ คนอื่นก็ทำได้นะ ถ้างานมัน
เออ
ง่ายอะ
ให้ให้แค่เสมียนทำก็ได้แบบนั้นนะให้ให้มัน
ก็การที่คุณ เออ
auto run หรืออีกหน่อยให้ เอ ไอ ทำก็ได้
ถูก ถูกและการที่คุณน่ะเข้าไปทำแล้วคุณบอกว่ามันมีแต่อุปสรรค
อืม
มันมีแต่คนขัดขวาง อ้าว ก็ ก็ that's why มันต้องการคนพิเศษเข้าไปทำไงคะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแล้วณวันนี้เนี่ยทำไมคุณไม่แตะเลยว่าเออเราจะถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะไปรื้อเรื่องเขากระโดง อืมเราจะไปรื้อเรื่องหัวเราจะไปรื้อเรื่องหัวสว คุณไม่พูดเลยนะในการหาเสียงของคุณน่ะคุณไม่แตะเลยนะแปลกไหม
แล้วถ้า concern เรื่องการคอร์รัปชันเนี่ย ไม่ ไม่ concern เรื่องการคอร์รัปชันทางอำนาจที่เกี่ยวพันกับการย้ายข้าราชการล็อตใหญ่เหรอ?
อืม
ในช่วงในช่วงที่เป็นรัฐบาล
เออ
Unsuppose ว่า ผมไม่ได้โหวตให้อนุทินมาบริหารประเทศอะค่ะ
คุณจะเป็นรัฐบาล